รียสอะไรไอ้เทิด เอาหน้า ฉันรู้ฉันควรจะทำยังไงนะ ก็บอกกันแล้วไงว่าไม่ต้องเป็นห่วงอ่ะ ก็แค่สนุกนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ นี่เทิด เกิดเป็นคนเนี่ยอย่าจริงจังกับชีวิตนักเลยวะ
ฉันไม่ช่วยแบบแกนี่หว่า เมียใครแม่ใครไม่รู้ไม่สนทั้งนั้นน่ะเอาหมด
อ้าว ก็เขาให้เราก็ต้องรับสิ ถ้าไม่อย่างนั้นก็เสียมารยาทตายชัก
มารายงานตัวแล้วค่ะ
เป็นไงบ้าง
ดีค่ะ ไม่มีอะไรมาก เข้าไปคุยข้างในดีกว่าค่ะ ที่เนี่ย คุยไม่ค่อยสะดวก
ไปก่อนนะเว้ย แล้วค่อยคุยกันใหม่
เริงจะเลิกกับเขาแล้วค่ะ
พูดอย่างนั้นได้ไง
จริงนะคะ
แต่เขาเป็นสามีคุณนะ มีลูกกับคุณด้วย คุณคิดให้ดีก่อนดีกว่า
เราไม่เคยเกี่ยวข้องกันเลยค่ะ ตั้งแต่เริงท้อง จะสองปีแล้วนะคะ แล้วยังจะอยู่ด้วยกันต่อไปอีกทำไมกับคุณน่ะ เริงก็ไม่อยากหลบหลบซ่อนๆ อยากให้ทุกคนรู้ว่าเริงรักคุณแค่ไหน
แต่ผมยังไม่พร้อมนะ
เราก็อยู่ด้วยกันเฉยๆก่อนก็ได้นี่คะ เอาไว้คุณอยากแต่งงานเมื่อไหร่อ่ะเราค่อยไปจดทะเบียนกัน เริงไม่เร่งรัดอยู่แล้วค่ะ
ผมว่าคุณอย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงอะไรตอนนี้ดีกว่านะ คุณอยู่กับเขากับลูกแบบเดิมแบบนี้ไปก่อนดีกว่า
ทำไมคะ
ทำตามที่สั่งนะ
ผมไม่อยากเห็นพี่ในสภาพนี้เลย
เรายังรักใจเริงอยู่
ทำไมพ่อถามแบบนั้นนะครับ
อ่ะ ไม่งั้นแกจะมากินเหล้าเมาเป็นบ้าเป็นหลังอยู่งี้ทำไมอ่ะ หึงที่เขาจะมีคนอื่นใช่ไหม
เปล่าฮะ ขนของมาอยู่กับนายสุรทินวันนี้พรุ่งนี้ได้ยังดี ผมจะชอบมาก
งั้นพี่กินเหล้าทำไมอ่ะ
เซ็ง แล้วก็กลุ้มด้วย
ก็เรื่องอะไร
ว่าไงล่ะพี่ บอกสิจะได้ช่วยกัน
เรื่องพิมพ์
ลูกพิมพ์เข้าไปเกี่ยวอะไรด้วย
ผมสงสัยว่าเขาจะลงเอยกันในเทิดพันธ์เร็วๆนี้นะ
คุณเทิดพันธ์น่ะ ทำท่าเหมือนมาจีบหนูพิมพ์นะคะ
ไม่ใช่ทำท่าหรอกค่ะ เขามาจีบตรงๆเลย
อ้าวแล้วคุณมาลีว่ายังไงล่ะคะ
โอ้ดิฉันน่ะไม่ว่าอะไรหรอกค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นแล้วแต่ลูก เขาชอบเราก็ชอบด้วย
แต่คนที่หมดเนื้อหมดตัวมาก่อนเนี่ยมันจะดีหรือคะ
ดิฉันน่ะไม่ได้ยึดติดอะไรอยู่ที่ตรงนี้หรอกนะคะ เพราะว่าคนที่ท่าดีทีเหลวน่ะมีถมเถไป อีกอย่างหนึ่ง คนที่เคยผิดพลาดมาสิคะดี จะได้มีประสบการณ์ คราวต่อไปจะได้ไม่ให้พลาดอีกไงคะ
แล้วหนูพิมพ์มาเขาชอบไหมคะ
ก็กำลังเรียนรู้นิสัยกันอยู่นะคะ แต่คิดว่าคราวนี้ยายพิมพ์น่ะคงจะต้องดูให้ถ้วนถี่ซะก่อน เพื่อที่จะได้ไม่เจ็บหนักอย่างคราวที่แล้ว
ดูกันไปแล้วเนี่ยนะ หนูพิมพ์เนี่ยแกอาจจะไม่ชอบในเทิดพันธุ์อะไรนั่นก็ได้ แต่ว่าคุณมาลีนี่สิ แกอาจจะแกล้งพูดนะเพื่อที่จะให้ทางเราผิดหวังก็ได้
ถ้าไม่เห็นว่าเขาดีจะยอมให้เขาเที่ยวรับเที่ยวส่งอยู่ทุกวันเหรอคะคุณ ดิฉันว่าเราคงจะหมดหวังที่จะได้หนูพิมพ์กลับมาเป็นสะใภ้แล้วนะคะ
เอาหน้า นี่ คุณอย่าเพิ่งไปพูดให้นายเลิกรู้กันละกันลองฉันจัดการดูก่อน
คุณจะทำไงคะ
แล้วก็รู้เองนะ นะ นะโจนะ อืม
ถึงเวลาตาโจต้องนอน
คุณจะทำอะไรก็ไปทำเถอะนะ เล่นเสร็จจะพาเข้าไปนอนเอง ทำไมล่ะลูก หืม
เห็นคุณมีครอบครัวที่อบอุ่น ฉันก็หายห่วง
ผมไม่เคยอยู่ดีมีสุข ไม่เคยเลยสักวัน
ยังไม่ขึ้นนอนอีกเหรอ
อืม ยังไม่ง่วง
คิดอะไรล่ะ เรื่องคุณเทิด หรือเรื่องพี่เลิกล่ะ อืม น่าสงสารพี่เลิกนะ ทำผิดหนเดียว แต่ต้องซวยมาจนทุกวันนี้ วันวาดเขากับยายเจเริงอ่ะ คงอยู่ด้วยกันได้อีกไม่นานแน่ๆ เออ ถ้าเขาเลิกกัน พี่พิมพ์จะกลับไปคืนดีกับพี่เลิกไหม
พี่ไม่อยากเสียใจเป็นครั้งที่สอง
งั้น ก็หมายความว่า พี่พิมพ์จะแต่งงานใหม่กับคุณเทิด
สร้างพลังแต่งเติมเปลวไฟ ทุกวัน ร้อนแรง
อันนี้ละค่ะ กับอันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ
ซื้ออะไรอะวัน
คุกกี้ค่ะทานไหมคะ
ไม่อะอ้วน
เอ๊ะ ได้ยินว่าที่บริษัทคุณจะจัดงานเลี้ยงประจำปีเหรอคะ
อืมก็มีกินเลี้ยงแล้วก็เต้นรำกัน ขอให้พาคู่ไปด้วยนะ
อืม แล้วคุณชวนใครไปคะเนี่ย?